สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้อยู่ที่ Area สิบเจ็ด นะครับ สมุทรปราการครับ
ครับ
ต้องมาครับที่นี่นะครับ signature ที่นี่นะครับ อาหารทะเลนี่สดมากนะครับ ตั้งใจว่าจะมาหลายครั้ง วันนี้มาถึงแล้วนะครับ แล้วบอกได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเอ่อกุ้งแช่น้ำปลาอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากๆนะครับนะฮะต้องมาสดจริงนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มที่นี่บอกเลยว่า ยอดเยี่ยมรสเด็ดมากนะครับ พูดแล้วน้ำลายไหลนะครับ มีโอกาสเข้ามาสมุทรปราการแวะที่ Area สิบเจ็ด นะครับ ที่นี่ชัวร์แน่นอนครับ
น้ำน้ำแข็งเย็นไหมครับที่นี่ครับ
เอ่อน้ำแข็งเย็นแล้วก็ปลั๊กพัดลมนี่แน่นทุกตัวครับ
ไม่ spark เลย
ไม่มี spark ครับฮะ
วันนี้ Area สิบเจ็ดคือช่องชินโจมอเตอร์คอร์สนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่สำเริงนะครับ
พินงรำครับ
เรื่อง
พี่น้องรำครับเจ้าของ
ครับเจ้าของฟาร์มบ้านนาบ้านเรา
และก็เจ้าของ
อินทผลัมบางบ่อ
ครับ แล้วก็เจ้าของ
สีมาโลหะพันธ์
แล้วก็เจ้าของ
เอ่อสวนอินทผลัมไร่หัวใจมีรักอยู่ที่กาญจนบุรีครับ
ครับ มีหลายสาขาเหลือเกิน จนจำแทบไม่หวัดไม่ไหวครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพี่สำเรืองตั้งใจจะมาเยี่ยมชินโจด้วย แล้วก็เอาอินทผลัมที่สดนะครับ มาฝากชินโจ
Signature
signature ครับ
ครับ
อันนี้โรงภาพยนตร์
อินทผลัม
signature คืออะไรครับ
ลงลงภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์
ลงภาพยนตร์ชินิอ่าครับ
ครับ
ซินิแพคอันนั้นซินิแพคอันนี้ซิกเนเจอร์
นี่ครับ พันอะไรครับพี่ครับ
อันนี้อาเป็นอาหารครับอาเป็นอาหารอ่าเดี๋ยวน้องโปเต้ช่วยกันทำงานเราช่วยกันทำมาหากิน
พี่ลองซื้อ ต้นละหมื่น
ครับ
ครับ
อ่า
ตัวนี้
ครับ
เอ่อกิโลละพัน
ครับ
นะครับนะฮะอันนี้เอามาให้ชิมครับยังไม่ขายครับ
ครับ ครับ ยังไม่ขายครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นเนื้อเยื่อบาฮีนะครับ
บาร์
บาฮี
ไม่เกี่ยวกับยานี
เออไม่เกี่ยวกับยันฮีครับ ยันฮีต้องเอ่อเสริมความงามครับฮะอ่าฮะ
รับนี่แบบ
มือไวมาก
อ่าฮะ
โอเคครับ
ครับผม
อืม
ฮะรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
หวานมาก หวานอ่ะ
สวนอินทผลัมฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับเปลือกบาง
ครับ ครับ
นะครับ กรอบนอกนุ่มในละมุน แล้วก็มีกลิ่นหอม
ครับ
อินทผลัมฟาร์มบ้านนาบ้านเราครับ
ครับ ก็วันนี้ก็เอเรียสิบเจ็ดหรือชินโจมอเตอร์คอร์สก็ขอบคุณพี่สำเรืองครับ เจ้าของธุรกิจ เจ้าของธุรกิจ
โรงแปรรูปเหล็กที่ไม่เป็นสองรองใครครับ
ครับ ชื่อ
สีมาโลหะพันธ์
แล้วเจ้าของสวน
อินทผลัมบางบ่อกับฟาร์มมะนาวบ้านเราจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
โดยเฉพาะฟาร์มวัวที่
ฟาร์มวัววากิวนะครับร้อยห้าสิบกว่าแม่พันธุ์
วากิว ครับ
ครับ
เต็มไปหมดครับ
ก็หลากหลาย
ครับ
ระวุ่นระเวีย
ครับใคร
ระยงระยิมนะครับ
ครับ ครับ
ฮะ
ระบึกระบึน
อ่า
<laughs>
อ่าถ้าใครสนใจนะครับที่จะติดต่อเอาเนื้อเยื่ออินทผลัม หรือไปจะไปดูงานที่พันวัววากิวนะครับ ที่ฟาร์มบ้านนาบ้านเราและก็ อ่าบางบ่ออินทผลัมแล้วก็สั่งสเตนเลส
ก็ สำหรับ
ครับ
ทุกท่านที่สนใจนะครับไม่ว่า <coughs> งานแปรรูป
ครับ
โลหะนะครับทั้งสแตนเลสทั้งเหล็กทุกชนิดเจาะรูตัด
ครับ
เชื่อมประกอบม้วนดัดโค้ง
ครับ
นะครับเติบโตจากงานสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
ครับแล้วก็สำหรับงานเกษตรนะครับปลูกอินทผลัม ลดพื้นที่ทำนาปลูกหญ้าเนเปียเลี้ยงวัวแม่พันธุ์เนื้อขนคูเนื้อขายนะครับเลี้ยงต่อยอดด้วยวัววากิวเนี่ยไปดูที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ช่องทางที่ พูดคุยกันนะครับก็ Facebook บ้านนาบ้านเรานะครับหรือเพจผม นะครับ ฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะฮะเบอร์มือถือติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ เปิดเครื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่รับเป็นบางชั่วโมงครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สำเรืองไว้ในโอกาสด้วยโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ๋วไป อืม